ดื้อยามากทานแล้วลดไหมนะครับคำถามนี้มาเยอะมากเลยครับจะบอกว่าลดนะครับและลดค่อนข้างที่จะดีมากนะครับมันจะเป็นลีนนะครับคือมันจะลีนยาที่พี่แค่กินมาก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นการเคลียร์ระบบของแบบเลือดที่ไหลอยู่นะครับว่าเอ้ยมันมีเคมีเคยตกค้างนะอ่ะเราก็จะเป็นการลีนนะครับตัวนี้จะเป็น energy ที่สามารถลีนได้ด้วยนะครับลีนพวกสารเคมีนะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะไม่ใช่แค่แบบลีนได้นะครับลีนค่อนข้างดีเลยนะครับและมันก็พอเข้าเฟสในการล้างสารเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นเฟสในการที่แบบเริ่มลีนไขมันออกไปทีนี้ทีนี้นะครับถ้าปักคอมเมนต์ให้ดูเลยนะครับว่าคนที่ดื้อยามาแล้วลีนได้จากฝั่งเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ท่านนะครับแล้วเขาว่าตอบรับมาเป็นยังไงแวะมาดูใต้คอมเมนต์นะครับคือเป็นรีวิวที่มีตัวตนทั้งหมดเลยนะครับสามารถโทรหาได้เลยพูดเลยนะครับทักมาใน inbox เลยปรึกษาฟรีนะครับทักมาดูเลยว่าคนนี้เขาทำได้จริงๆหรอขอ contact ได้ไหมท้าให้ดูเลยจะส่งกี่คนในรีวิวเราทักปักลิงก์ YouTube ให้ด้วยนะครับถ้าไม่ทำงานจริงคือไม่ทำอ่ะแต่คือถ้าทำมาจริงๆก็จะยกมาบอกเลยครับว่าเราอ่ะเก็บฟุตมาทดสอบจริงๆกับลูกค้านะครับสำหรับตัวนี้เลยยืนยันนะครับว่าดื้อยามาลีนได้ครับค่อยๆลีนทีละเฟสนะครับเฟสแรกล้างสารก่อนนะครับประมาณสิบสี่วันไม่เกินแล้วก็เข้าเฟสการลีนของคนปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเยอรมันประเทศสูตร advance ยังขีดเส้นใต้สี่สิบห้าล้านหกสิบตัวนะครับว่าของเราเป็น advance นะครับไม่ใช่หางชาเราเป็นหัวชาทำสูตรเพิ่มมาในการลีนไขมันเลยนะครับใครนะครับที่ปัญหาไขมันใหม่เก่าดื้อสะสมไขมันในช่องท้องไขมันในเส้นเลือดนะครับแนะนำมากไม่ใช่แค่แนะนำนะครับแนะนำมากอยากให้กินมากนะครับตัวนี้นะครับเป็น formulation สูงสุดเลยนะครับในการลีนไขมันนะครับมาจากบราซิลของแท้นะครับทาเจ้าของแบรนด์เองเก็บฟุตมาเก้าเดือนใบวัดเต็มข้างหลังเลยนะครับว่าตัวนี้ทำงานดีขนาดไหนนะครับและเราลดมาได้เยอะขนาดไหนนะครับลองนะครับน้องไฟเขียวครับรอรับใช้อยู่นะครับตัวนี้ลีนดีมากเลยครับขายดีเพราะว่าหนูตั้งใจทำมาฝากมากๆนะครับอยากให้กินนะครับขอบคุณครับพี่นะครับส่วนใหญ่กินกันเห็นผลเยอะมากมาซ้ำกันแบบเยอะมากนะครับก็ยังรอรับใช้อยู่นะครับแวะทักเข้ามาดูได้เลยนะครับรอตอบลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับสวัสดีครับ